เพื่อนๆครับเพื่อนๆรู้หรือไม่ครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถยนต์ไฮบริดอยู่นะครับแล้วสังเกตว่าที่เรือนไมล์มีสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นครับเป็นเกจปริมาณของอะไรนะครับหลายๆคนสงสัยนะครับมีไว้ทำไมหน้าที่เป็นอย่างไรและอีกหลายคำถามนะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงวันนี้ผมมีมาให้แล้วติดตามได้ถามที่ว่านะครับว่าเจ้าเกจวัดตัวเนี้ยมันคืออะไรนะครับง่ายๆเลยครับก็คือแจ้งนะครับปริมาณแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับของรถยนต์ของเพื่อนๆนั่นเองว่าณสถานะตอนนี้นะครับแบตเตอรี่ไฮบริดมันเหลืออยู่กี่ขีดนั่นเองนะครับโดยปกติทั้งหมดมันจะมีประมาณ10ขีดนะครับแต่โดยการใช้งานโดยอัตโนมัติโดยทั่วไปก็อยู่ประมาณ4ขีด5ขีด3ขีด2ขีดก็แล้วแต่สภาวะนั้นๆนะครับระบบข้อที่ 2นะครับแล้วมันทำงานยังไงนะครับเจ้าเกจวัดตัวนี้ก็อย่างที่ผมแจ้งนะครับก็คือแสดงปริมาณแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับหากเพื่อนๆนั่งอยู่ในรถนะครับและลองสังเกตดูนะครับ
การทำงาน
สังเกตปริมาณแบตเตอรี่ไฮบริด